เปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Nissan Navara Minorchange 2021 หลังจากที่ได้ดูคลิปไลฟ์สดการเปิดตัวกันไปแล้วเมื่อวาน ในวันนี้ผมจะมาสรุปให้ดูกันอีกรอบครับว่า navara 2021 ใหม่ ทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่นตกแต่งพิเศษนั้น มีอะไรที่น่าสนใจ และมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง โดยการมาในรอบนี้ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าจะเป็นเพียงการปรับโฉมก็ตาม สิ่งที่ทำให้รถดูเปลี่ยนไปจากรุ่นเดิมเยอะที่สุดเห็นจะเป็นด้านหน้า ที่ทางนิสสันได้ออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยการใช้ DNA จากกระบะรุ่นพี่อย่าง Nissan Titan ที่ทำตลาดในสหรัฐอเมริกา เพื่อมาเป็นต้นแบบในการพัฒนาทำให้ navara 2021 ดูมีความบึกบึนและมีความเป็นอเมริกันมากขึ้น ด้านหน้าของรถนั้นมาพร้อมกับกระจังหน้าทรงเหลี่ยม interlock ขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้นิสสันตรงกลาง คิ้วฝากระโปรงหน้ามีการปั๊มอักษรนาวาร่าไว้ด้านบน ไฟหน้ารถนั้นเป็นแบบ LED Projector Quad Eye และไฟ Daytime Running Light LED รูปทรงตัว C ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากนิสสันไททัน ด้านท้ายนั้นมาพร้อมกับไฟท้ายดีไซน์ใหม่รูปทรงตัว C กระบะท้ายนั้นมีการขึ้นรูปแบบเล่นระดับ และปั๊มอักษรนาวาร่าขนาดใหญ่ด้านท้าย พร้อมโลโก้นิสสันตรงกลาง ตัวรถนั้นมาพร้อมกับสีตัวถังให้เลือกทั้งหมด 7 สี ได้แก่ สีขาว White Solid สีขาว White Pearl สีเงิน Brilliant Silver สีดำ Black Star สีแดง Burning Red สีใหม่ Ford Copper และสีเทา Stealth Grey ซึ่งเป็นสีพิเศษเฉพาะรุ่น Pro Series เท่านั้น ด้านการตกแต่งภายในนั้นต้องขอบอกว่าอาจจะทำให้หลายคนผิดหวังเล็กน้อยครับ เพราะเมื่อเปรียบเทียบกับภายนอกแล้ว ภายในนั้นเปลี่ยนไปน้อยมาก ยกเว้นพวงมาลัยของรถที่ถูกเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบทรงสปอร์ต 3 ก้าน พร้อมกับปุ่มควบคุมบนพวงมาลัย เบาะนั่งคนขับปรับแบบไฟฟ้า กระจกหน้าแบบลดเสียงรบกวน พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง มาตรวัดของรถเป็นแบบเรืองแสง พร้อมหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบสี TFT 3 มิติ หน้าจอ Infotainment ขนาด 8 นิ้วแบบสัมผัส รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รองรับระบบสั่งงานด้วยเสียง ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น Nissan Navara 2021 ใหม่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 3 ทางเลือกได้แก่ เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียงขนาด 2.3 ลิตร ทวินเทอร์โบ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ในนิสสันเทอร่า โดยเครื่องยนต์ดังกล่าวจะให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาที จับคู่ทำงานกับเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด พร้อม manual mode เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียงขนาด 2.3 ลิตร เทอร์โบแปรผัน VGS ให้กำลังสูงสุด 163 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 403 นิวตันเมตรที่ 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาที จับคู่ทำงานกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียงขนาด 2.5 ลิตร เทอร์โบแปรผัน VGS ให้กำลังสูงสุด 163 แรงม้า พร้อมแรงบิด 403 นิวตันเมตร จับคู่ทำงานกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ในส่วนของระบบความปลอดภัยนั้น ต้องขอบอกว่าแน่นคันเลยทีเดียวครับ เรียกว่ามีแทบทุกอย่างที่รถกระบะ1คันควรจะมี ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง ระบบตรวจจับและส่งสัญญาณเตือนวัตถุรอบคัน ระบบกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน และระบบความปลอดภัยอื่นๆ ดังนี้ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่มาพร้อมกับการกลับมาในรอบนี้ของ Navara 2021 นั่นก็คือ รถยนต์รุ่นตกแต่งพิเศษอย่าง Navara Pro Series โดยตัวรถมาพร้อมกับสีเทา Stealth Grey ซึ่งเป็นสีพิเศษ คิ้วกระโปรงด้านหน้าและอุปกรณ์ภายนอกตกแต่งด้วยโทนสีดำ เสริมด้วยชุดแต่ง accent สีส้มแดง ตัวรถมาพร้อมกับล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 17 นิ้ว พร้อมยาง All Terrain ตกแต่งด้วยคิ้วซุ้มล้อสีดำด้าน พร้อมแผงทับทิมสีส้ม ภายในห้องโดยสารและเบาะนั่งเป็นสีดำดีไซน์สปอร์ต พร้อมโลโก้ Pro 4X สำหรับราคาจำหน่ายของ Navara 2021 นั้นจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม 14 รุ่นย่อย โดยตัวเริ่มต้นนั้นเป็น Navara King Cab ซึ่งมีราคาเริ่มต้นที่ 599,000 บาท รุ่น Double Cab 4 ประตู มีราคาเริ่มต้นที่ 849,000 บาท และรุ่นตกแต่งพิเศษอย่าง Navara Pro Series นั้น มีค่าตัวอยู่ที่ 999,000 บาทสำหรับรุ่น Pro 2X และ 1,149,000 บาทสำหรับรุ่น Pro 4X ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ New Nissan Navara 2021 โฉมใหม่ ทั้งตัวธรรมดาและตัวตกแต่งพิเศษ มีรุ่นไหนโดนใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ